สวัสดีครับ วันนี้แลงจะพาพี่น้องมาหลู ผักกาดดองที่เราสองคนลองไว้ครับพี่น้องว่ามันเพราะว่าสี่วันแล้วครับพี่น้องว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงว่าเปรี้ยวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง ก่อนจะลองเอ่อก่อนจะอันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะเปิดให้พี่น้องดู แล้วก็จะยำให้พี่น้องดูนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ใบข่าครับพี่น้องเราเอาปีกไว้ครับกันแดดครับพี่น้อง โอ้กลิ่นหอมมากเลยครับพี่น้อง หอมรากชูหอมเพราะว่าเราใส่หลายอย่างครับพี่น้องเนาะ โอ้ สุดยอดมากคิดถึงป้านมากๆเลยครับพี่น้องยังไม่ได้ชิมแค่ได้กลิ่นนี่สุดยอดมากครับพี่น้อง
คิดถึงบ้านมากเลยเนาะ ชิมเหมือนที่บ้านเลยเนาะกลิ่นมัน่อ่ะ
ใช
เหมือนผักกาดดองที่บ้านเลย
โอ้หอมมากครับพี่น้องนี่ครับ โอ้น่ากินไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวเรื่องจะมายำให้พี่น้องรู้นะครับ
เอาตะเกียบตักเพราะว่า
เราจะยำยำกินครับพี่น้อง
มันไม่ได้โดนมัน
เวลาเวลาเราใส่กระปุกแบบนี้อย่าเอามือ หยิบนะครับพี่น้องถ้าเราเอามือจับ มันจะ
ขึ้นลา
มันขึ้นราครับพี่น้องเนาะ เราต้องเอาช้อนหรือว่าตะเกียบอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง
ช้อนตะเกียบก็ไม่ให้มันโลนน้ำมันนะคะพี่น้องถ้ามัน
ใช่ครับแบบว่าเราแบบเอาแบบใช้ตะเกียบหรือว่าใช้ช้อนแต่ว่าเรามาตักกินแบบนี้ก็ไม่ได้ครับพี่น้องมันจะขึ้นราแล้วก็อยู่ได้ไม่นานมันจะแบบเน่าเลยครับพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะโอ้สวยมากเลย
โอ้พี่น้องสุดยอดมากครับพี่น้องนี่ครับ
หอมมากเลยนะคะพี่น้องกิน
ใช่ครับ
ตักมาตักตักให้พี่น้องหนูใกล้ๆนี่ครั้งแรกเลยเนาะที่ทำแบบว่าครบทุกอย่างเนาะ
นี่เลยครับพี่น้อง ใช่ ใช่เมื่อก่อนเราไม่ได้ใส่ครบเนาะ
เราไม่ได้ใส่รากชูเนาะ
ใช่ครับพี่น้อง
คราวนี้ครบทุกอย่างเลยนะคะพี่น้องสีมันก็เหมือนที่บ้านแล้วก็กลิ่นมันก็เหมือนเลยนะคะพี่น้องหอมพอแล้ว
เดี๋ยว โอ้เหมือนเหมือนที่บ้านเลยครับพี่น้อง พอยัง
เรากินไม่หมด โอ้ยหอมมากเลยกินกับข้าวเหนียวเนาะคงอร่อยมากเลย
นี่ครับพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวแล้วก็กินกับ อะไรนะ กินกับข้าวซอยไทยใหญ่นี่ก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่นี่โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ก็อยากให้พี่น้องได้ชิมจังเลยเนาะ
อืม ใช่ครับ อร่อยจริงๆครับพี่น้องยังไม่ได้ชิมนะ <laughs> เลยแค่กิน สองกระปุกใหญ่ๆครับพี่น้องแน่นมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวแดงให้พี่น้องดูใกล้ๆนะครับพี่น้อง
ลาชูด้วย
ใส่รากชูใส่หัวไชเท้าใส่แครอทใส่มะละกอครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ ถ้า มันเปรี้ยวแล้วเราต้องเอาใส่ตู้เย็นไว้ครับพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ใส่ตู้เย็นเร็วมันเปรี้ยวเกินครับพี่น้อง
ถ้าเอาใส่ตู้เย็นก็กินได้เป็นรายเดือนเลยเนาะ
ทีนี้ ใช่ครับ นี่แลงจะมายำครับพี่น้องอันนี้ก็หอมแรงครับพี่น้องอันนี้ก็ผักชี แล้วก็ใส่ผงชูรสนิดหนึ่งครับพี่น้องกูมันเปรี้ยว
แต่จริงๆแล้วมันก็ใส่ไว้อยู่แล้วเนาะเกลือกับผงชูรส
เออ ใช่แต่ถ้าแบบว่าไม่ถ้ามันเปรี้ยวเกินเนาะเราจึงจะใส่ผงชูรสครับพี่น้องแต่ถ้ามันไม่เปรี้ยวก็พอดีครับเพราะว่าเราใส่เกลือชูรสอะไรเงี้ยไว้แล้วก็แล้วใส่ใส่กระเทียมเจียวครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับ โอ้มันสุดยอดจริงๆครับพี่น้อง
น่าจะคลุกไม่ได้แล้วตัก
อยู่ง่ายอยู่ง่ายกินง่าย แบบนี้เลยครับพี่น้อง อยู่อย่างพอเพียงครับพี่น้อง <laughs> ไม่ต้องหรูหราอะไรครับพี่น้อง
ตักแต่มันไม่ต้องเอากระเทียมเยอะ
ไม่ต้องเอาหรอก
อืม
ถ้าเราใส่กระเทียมเจียวมันจะหอมครับพี่น้อง อืม ยังไม่ได้ชิมเลยเนี่ยครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวแรงชิมให้พี่น้องดูย้ำแป๊บนึง <laughs> ว่ามันจะอร่อยขนาดไหน ยังจะใส่ อันนี้ลงไปนิดนึงครับพี่น้อง แต่ยังไม่ได้ชิมครับพี่น้องว่ามันมันเปรี้ยวหรือเปล่า
ผงชูรส จริงๆเรามันต้องใส่อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราไม่ใส่เยอะนะคะพี่น้องตอนเราลองเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวแรงก่อน
เดี๋ยวแรงขออนุญาตคลุกแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง ทีนี้ก็คลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวแรงจะมาชิมให้พี่น้องดูครับว่าอร่อยขนาดไหนครับพี่น้อง อืม
เอามา เราก็ไป
สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง ถ้าแบบว่า เป็นคนแบบชอบไม่ค่อยชอบกินไม่ยังไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ อะไรเงี้ยก็กำลังดีเลยครับพี่น้อง ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ครับพี่น้องแต่ถ้าอีก วันหนึ่งนี่เปรี้ยวเลยครับพี่น้อง โอ้สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง
ชิมดู
ชิมอีกที <laughs> อืมอร่อยจริงๆครับ อืม สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง นี่ครับ อร่อยครับพี่น้องสุดยอดครับ ฝีมือน้องมนครับพี่น้อง แรงเป็นผู้ช่วยครับพี่น้อง อร่อยจริงๆครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้แรงขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแรงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ